กำหนดให้ log x เท่ากับ2 log 4บวก log 32 จะได้หาค่าของ x ข้อนี้เราจะใช้สมบัติของ log ในการแก้ปัญหาโจทย์นะครับ2 log 4เนี่ยเราสามารถเขียนได้ว่า log 4ยกกำลัง2ทีนี้ผลบวกของ log เนี่ยมันจะเท่ากับ log ผลคูณ ดังนั้น log 4กำลัง2บวกกับ log 32เนี่ยมันคือ log ของ4ยกกำลัง2คูณกับ 32 หลังจากนั้นเราก็ take log ออกไปทั้งสองด้าน ก็จะได้ว่า x เนี่ยเท่ากับ4กำลัง2คูณกับ 32 4กำลัง2คือ2ยกกำลัง4ส่วน32นี่คือ2ยกกำลัง5ฐานเหมือนกันคูณกันนำกำลังมาบวกกัน ดังนั้น x จะเท่ากับ2กำลัง7